สวัสดีค่ะกลับพบกับน้องน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้อยจะมารีวิวรุ่น ฮอนด้าซิตี้ นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ หนึ่งพัน Turbo นะคะ เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ เดี๋ยวตามน้องน้อยมาดูกันได้เลยนะคะ ว่าภายในและภายนอกของน้องเนี่ยจะสวยแค่ไหน มาต่อกันที่ภายในกันบ้างนะคะอ่ะบอกเลยว่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่ม push start ให้นะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เนาะ บอกเลยว่าเบาะของน้องเนี่ยมีความพิเศษก็คือเป็นเบาะหนังนะคะ ผสมกับผ้ากำมะหยี่นะคะ บอกเลยว่าสวยและนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามและพิเศษมากแค่ไหนมาในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จัดทรงล้อให้ครบแล้วนะคะยางใหม่แม็กใหม่นะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าต้องไม่พลาดค่ะ มาในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะน้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพัน วีเทค Turbo นะคะ บอกเลยว่าไม่มีรถที่ไฟไหม้น้ำท่วมว่าชนหนักมาแน่นอนนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องมาพร้อมกับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรถขวัญใจวัยรุ่นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาหาพวกเราได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องน้อยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你脸上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道。想。